นี่แหละครับสองคันนี่แหละครับ ผ่านภูเก้าหลักมาแล้ว ไปฮอดหลวงพระบาง ใส่น้ำหนักรวม หกสิบกว่าตันครับ เฉพาะน้ำหนักปูนนี่สี่สิบตัน ไปเส้นนี่แหละครับภูคูนหลวงพระบางนี่แหละ ผ่านมาแล้วครับคันนี้ เบิ่งบ่ธรรมดาเลย ขนาดสี่ร้อยยี่สิบแรง พุ่น ยางนี่คิดว่าบ่มีฟรีก็แล้วกันครับขึ้นภูนี่ ยางรุ่นนี้บ่มีฟรีก็เทียบกันกับของไทย <laughs> แต่ว่ารถเพิ่นสิมีน้ำบ่ให้เบรกฮ้อนถังน้ำอยู่นี่ ปล่อยน้ำลงยามลงเขามันก็เลยบ่ฮ้อน เพิ่นเซียนเขาครับรถ ผ่านมาแล้วภูเก้าหลักภูคูน หลวงพระบาง เดี๋ยวเฮาลองมาคุยกับโชเฟอร์สายปูนผงฝั่งลาวนำกันครับผม
เอาหลวงพระบางแล้วมาส่งนี้
ไปทางสี่ร้อยเหรอเวียงจันทน์
อืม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 ไอ้โรงงานปูนมันโรงงานปูนอย่างตรงนั้น
เขาเอส
ของของอย่างของ
สิมามึงผู้เดียว
เขาเอสอันนั้นน่ะคนจีนของคนจีน
อ๋อของคนจีน
เขาเอสอันรางรถไฟนะ
มันมีโลโก้อ่ะ
แม่ง
มีโลโก้ว่า
จักชื่ออหย่าง
ซื้อ
ตรงนั้นวะ
เออ
จินต้ง
จินตง
อืม จินต้ง
บ่ถึงยินชื่อเนาะ
กินซื่อๆนี่นะ
หมูมีแล้วก็หากระตัง
มีหากระตัง
อืม
แต่ภาษาลาวบ้านเฮาก็กินซื่อๆ
อยู่อยู่อยู่แขวงคำม่วนก็มีเด้อีกโรงหนึ่งเด้บ่แม่นของชา
ไอ้ที่เอาอ่ะ
บ่อยู่อยู่เมืองหยังก็คือ ไอ้
โรงงานใหญ่ว่ะ
ก็รถเป็นกระแลนเนี่ยมีบริษัท
นะคำนั้น อยู่ตะแกะ
เออ
ฮะ
มึงตะแกะมึงหาไซที่
บ่บ่บ่แม่นอีกโรงหนึ่งของของของจีนนี่ล่ะไปตั้งอยู่หั่น
เออ
หลักสแปะเด้
มันเป็นเมืองหยังอยู่ในแขวงคำม่วนล่ะ
หลักสแปะ
มึงคำ
คุณคำ
เออพนคำ
มึงคำ
รถเป็นกระแลนหันตัวเดียว
เป็นโรงงานหยัง
แต่แต่เก้าก็ไปคนคำนักการสิ่งดี
หมุนกันนะ
เออกาสิงกับว่าเนี่ยอยู่หม้องใดนี่
ไอที่โอกับไอที่เอลนะ
นะคำกับสิ่งงาน
เออมาคำ
อยู่หม้องใด
โอ้กับโรงงานที่เขาจอดของร้านปลายางอ่ะล่ะ
มาทางไปเอสจีเด้
บ่แม่นอีกเมืองหนึ่งอยู่
คุณอันนั้นอยู่ตั้งรักเต้าจนลงคูณแม่นบ่วะ
เออ
อืม ทางหลักเช้า
ทางรักษาโอนี่
เออ
กะสังอ่ะ
เส้นทางที่เฮาสิไปนี่ จากหลักจากนี้ไปนี่
ไปโรงพยาบาล
เลย
สามร้อยไป
สามร้อยไปถึงนี่ไป
แต่ผู้
ใช้เวลาจากนี้ไปจากจากชั่วโมงฮอด
เอาขี่รถตัวมือนี่มือเดียวหอดรถเป่า
อ๋อรถเป่า
แต่กลับมาส่ง
นั่นบ่รถนู้นนั่นบ่ไป
กลับมาสองมื้อ
นั่นบ่
ย่านปะ
มันอยู่ตรงไหนตรงนั้นนะ
ตัวใด
ที่เฮาสิไปเนี่ยเส้นทางเฮาสิไปเนี่ย
อาหารได้สี่สามเนี่ย
อืม
แต่ว่ารัดรัดทางใหม่รัดทางภูกันภูก็รัด
โอ้ภูเก้าหลัก
ของ เล็กทางเล็กสามเหนือ
ไปจะพ้อจะพ้อไหมมัน
มันไกลป่ะพวกเราละ
โอ้ย รถหนักมาบ่ได้
เลยพวกคุณไปไกลป่ะ
สปปลาวนี่ถ้าขึ้นชื่อว่าภูเก้าหลักนี่
อืม
ถือว่าถนนสายโหดล่ะ
โหดละ
อ่า
ฮะ
ค่อยไปเบิ่งทางแล้วรถหนักมานี่บกล้ามายอม
อืม
ไปซ้ำเหนือไปได้อยู่บ่บัดทาง รถน้อย
แต่ว่าน่าจะได้สิ บ่ได้ไปรถละ
สุดยอดเลยภูเก้าหลักเนี่ย
พวกเขารักมันเลยอ่ะพวกคุณไปไกลป่ะ
มันคนละเส้นทาง
บ่
อันนั้นแหละเขาเส้นทางตัดใหม่แหละทางมัน
อืม
ทางกันไหมแล้วพอกูรักนะ
กูก็รัก แต่ว่ามัน
อืม
พอไปข้างหน้าละมันจะได้หลายกว่าเวลาก็ได้มีอย่างก็ได้นะ
อื ม
เข้าใจแล้ว เคยไปนะ
แต่ว่ามันเสี่ยง
เคยไปผู้พูดนะเคยไป
เป็นตำรวจเนาะไปแบบนี้เนาะ
ไปผู้พูดเราก็ไป
ไปจักคันนี่ทีมงานไปจักคันกับสามคันเหรอสองคัน
ใส่
มวนที่
ใส่ใส่หลายบ่ไปภูเก้าหลักใส่จักตัน
ขี่ออดเหี่ยวเหี่ยอยู่
สี่สิบบ่
ขึ้นเขาแต่ละเดียวนะโว้ยว่ามันขี่สีแตกกัน
รวมรถกับ หกสิบปลาย
โอ้หกสิบไปก็ทำเก่าตัวนี่
อืม กำกับ
นั่นล่ะคันนั้นล่ะติ
ก็เดี๋ยวแรกขึ้นผู้สแกนเนาะไปเจ็ดรุ่นเนาะถึงลงคุณว่า ก้มหน้าก้มตาเบิ่งแต่เข็มไม่อันเบิ่งแต่เลขกัน
วันรอบ
รอบรอบ
เพื่อ
อย่าลบตก
จักว่าไปไหนหอดไปยามันตกนะ เดี๋ยวแรกนะบ่ฮู้หยังว่าไปไสไปไสล่ะก้มหน้าเบิ่งอย่างเดียว ย่านรอบมันตกนะ
ยันรถมันแหงแล้ว
ย่านรถเบิดแห้งนะ
<laughs> มันแหงยุ่งเลยนะ
ก็คือคือเข้าเดียวเด้บัดไปแถวหลังเนี่ยกล้ามองทางซ้ายทางขวานะ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
บัดคือโดนดวนบานเนี่ยเอ้าอย่างน้อยนั่นสุดจะมา
ภูตะแกนเคยไปหวะ
อืมอืม
บ่เคยไป
สแกนสัญญาหันวะ
อยู่แถวไหนวะ
เออใจเนี้ยใจเนี้ยขึ้นไปหาหลวงพระบางอ่ะ
เออไปหลวงพระบางกันล่ะ อยู่เมืองเงินไหม เอ้ยอยู่ยังไงมา
อืมเรื่องเงินมันอยู่ถึงเหนือผม
ก่อนจะหอดเมืองเงินไหมอืม
ทางแบง
นี่ยังไงนะบ่แม่นอันยังไงอันบ้านเนี่ย
เลยข้ามโค้งไปกับแม่นเมืองหยังที่เฮา
ทางเส้นทางอากาศ
เนี่ยแหละ
ลั่นกว้างเฮาจอด
ไก่ไปให้ลงไปให้กับแม่ผู้สแกน
เขาก็แยกกันคนตัวนี้มันไม่แยกแยกกาสี
เออภูสแกน
ท่าเรือท่าเรือลูกพี่อยู่ท่าเรือ
พอเรื่อยทาเดียวไปอีกบ้านนี้ยังไง
อืม อืมจำบ่ได้แล้ว เดี๋ยวสิไปใหม่อยู่
ก่อนหอดเมืองเงินมาบ้านนี้ยังเหมือนบ้านของง่ายๆก่อนขึ้นเขาน่ะ
อืม
เมืองยังบุก พวกไปทัวร์เล่าเพื่อนเนี่ยนี่
พี่ พี่ฮอดรถรถแห่งบ่เด้อทางแห่งอะผู้ตะแกนน่ะ ทางแห่งกับพี่
ทั้งภาคใต้ก็ไปวัดอัตตปือคนเดียวนี่
เขาผ่านเมื่อเนาะ ภูสแกนเขาก็ผ่านเนาะ
ลุยมาเบิดได้เลย
บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่
หมูพาน
บ่ผ่านหรอ
เต้น้ำน้อยเต้น้ำน้อยตัวไฟได้
ยังพักไปเสียเนี่ย
ทางลงสัญญาไปเมืองน่านผ่าน
เขียนไปต่างมันเป็นพังวะ
บ่
เอ้
นี่นี่ได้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 โจทย์แล้วได้จำเลยแล้วเนี่ยผู้เฮ็ดทั้ง
อ
เต้น้ำน้อยกับปูนนี่ละคนไทย
ดีใจหลาย ดีใจหลายวะ
แล้วลงเขาจนย่านลงไปผู้เดียวยังขึ้นเนาะไป
โอ้อยากไปอยู่อยากไปอยู่
แท่นเขาเจาะอุโมงค์ไป
ขนกิ้งลุกไปแล้วลงยอก็บ่ได้พยายาม
ย่านหลาย
ลงเขามันขนกิ้งลุกมันเป็นหยังบ่ล่ะ
แล้วเจ้าก็เป็นไฟอยู่มันบ่ได้ใส่หนักหลาย
แต่เท่ากันละน้ำหนักรวมกับสี่สิบกว่า
ได้สาม โอ้ตอนไปหลวงบางได้สามสองตันได้หา
ห้าสิบ
เกือบห้าสิบตัน
อืมก็รวมทั้งรถกับห้าสิบปลายบ่
ฮะ
ห้า
อันนี้
มา
สิบพอดี
ก็หกสิบปลาย
ถึงห้าสิบสี่สิบแปด
นะ
แปดสิบเก้า
สี่แปดสี่เก้า
ก็เป็นไป คล้ายๆแล่นบ่หนักแห้งลำบากเฮา
โอ้ยอิ่ม เอาน้ำให้เป็นกินได้ไหมยัง
เอาจำเล่น
ไม่น้ำเอา
เออเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
ป้อง
เออน้ำให้เป็น
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวน้ำมาให้ก่อนเด้อ ครับ เอาน้ำมาจากไทยไปให้เพิ่น ซิมมันกันนะว่ามันสิแซ่บคือน้ำฝั่งลาวบ่ นั่นก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้จาก สายปูนผงฝั่งลาวครับสายบรรทุกฝั่งลาวนี่ล่ะ หน้าตาก็มีแต่วัยรุ่นดอก แต่ประสบการณ์หลายครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับสินำเสนอมาเรื่อยๆล่ะครับ โดยหม่างรักหมู่